เหรียญ10 บาทพศ10 บาทตังทอนค่ะดูเพียงพศเท่านั้นนะคะ10 บาทพศ2542ค่ะดังภาพนี้เลย10 บาทพศ2542รับซื้อเหรียญละ20 บาทค่ะ10 บาท2542เหรียญละ20 บาทแต่ถ้าบินดำนะคะไม่รับค่ะบินดำตีว่าเป็นชำรุดนะคะไม่รับสภาพนี้ได้ค่ะสภาพนี้นะคะรับซื้อเหรียญละ20 บาท10 บาทปี2542ก็เป็นตัวติดผลิตน้อย อันดับที่4ค่ะอันดับที่1คือ2533ราคาหลักล้านอันดับที่2 2531 500ถึง 1,000 บาท อันดับที่3 2541 50ถึง60 บาทอันดับที่4นี่เลยนะคะ2542ค่ะ เหรียญละ20 บาท จำนวนผลิตพศ2542ค่ะ1,030,000 เหรียญเท่านั้นนะคะถือว่าไม่เยอะนะคะเก็บเลยค่ะชั่วโมงนี้นะคะใครมีโอกาสนะคะเจอ2542ที่ไม่มีส่วนต่างมากนักนะคะราคาบวกไม่สูงอะค่ะ เก็บเลยค่ะแต่ถ้าเจอราคาบวกสูงๆอย่าเก็บนะคะเสี่ยงต่อการขาดทุนเสี่ยงเจ็บตัวนะคะถ้าเราจะสะสมเหรียญเราต้องซื้อในราคาที่หาเองได้นะหาเองเลยถ้าแต่หาเองไม่ได้นะคะจะซื้อนะคะอย่าซื้อในราคาบวกเยอะ ถ้าเราจะเก็บนะคะอย่าซื้อในราคาบวกเยอะแต่ถ้าเก็บไว้แค่เหรียญ2เหรียญเอาไว้แบบว่าให้มีแค่นั้นโอเคไม่เป็นไรซื้อเท่าไหร่ก็ได้นะคะแต่ถ้าเราจะซื้อไว้เก็งกำไรนะคะเราต้องหาซื้อในราคาที่ บวกไม่สูงค่ะ10 บาท34รับซื้อเหรียญละ20 บาทเหรียญ10 บาทสตางค์ทอนดูเพียงพศอุ้ย34เขาไม่สวยอะค่ะนะคะเพราะว่าเขาเป็นเหรียญใช้มานานมากเห็นไหมคะหน้าสึกหมดเลยไม่มีขาแว่นเลยนะคะ25อันนี้ไม่ได้ว่าคนขายนะคะป้านาถพูดถึงเหรียญค่ะเขาหาดีๆยากมากค่ะ2534ถ้าใครเจอเหรียญ2534ที่เป็นเหรียญ UNC นะคะเก็บเลยค่ะเก็บเลยเพราะว่าหา UNC หาสวยๆยากมาก เนี่ยเห็นไหมคะเหรียญที่เขาส่งมาขายป้านาถนะคะ ล้วนแล้วแต่แทบจะไม่มีแทบจะมองไม่เห็นขาแว่นเลยแหละนะคะพอมีบ้างแต่ดูสิ เนาะ เขาจะเป็นประมาณนี้ค่ะปีพศ2534นะคะ เป็นปกติค่ะเพราะเป็นเหรียญที่ผ่านใช้มานาน ผ่านใช้มาหลายปีมากเขาเป็นปีต้นๆที่ออก แล้วบล็อกเขาสวยนะคะรู้สึกว่าน่าจะเป็นบล็อกของต่างประเทศ2534ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นเหรียญที่สั่งผลิตจากต่างประเทศ เหรียญนำเข้าค่ะเหรียญบล็อกนำเข้าเขาจะสวยเขาจะมีความ โดดเด่นแหละจะไม่เหมือน คือชัดเจนนะคะแตกต่างของเราก็สวยนะคะแต่คนละแบบกันค่ะความชัดเจนความสวยงาม จะไม่เหมือนกัน ค่ะ2534รับซื้อเหรียญละ20 บาท2531 2541 2542 2534รับแน่นอนร้านไหนก็รับค่ะใครๆก็รับขายที่ไหนก็ได้นะคะ